Audio Jungle.
กลุ่มของผม ชื่อโครงงานว่า เรียนออนไลน์ยังไงให้เข้าใจ Learn Math Free ประกอบด้วยสมาชิกดังนี้ หนึ่ง นางสาวกลญา สาสูงเนิน ม สี่ทับสอง เลขที่สาม สอง นายธกิจชูสันติสุข ม สี่ทับสอง เลขที่ยี่สิบ สาม นายศิริศักดิ์เกษมสุวรรณ ม สี่ทับสอง เลขที่ยี่สิบห้า
วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงงานนี้นะครับ เพื่อศึกษาหาความรู้วิชาคณิตศาสตร์ สอง เพื่อให้เพื่อนๆสามารถมาถามการบ้านหรือว่าคำถามที่สงสัยจากครูที่โรงเรียนผ่านเว็บไซต์ติวคณิต by พี่บีมได้นะครับ สาม เพื่อให้คนที่สนใจครับ และสามารถนำไปต่อยอดกับการประยุกต์ใช้ให้ได้มากขึ้นครับ ความสำคัญในการจัดโครงงานนี้คือ หนึ่ง นำความรู้ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยครับ เช่น สอบเข้าเตรียมอุดม สอบเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏ สอบเข้าศิลปากร สอบเข้ามหิดลครับ สอง เพื่อการศึกษาที่เข้าถึงได้ง่ายครับ สาม นำความรู้ไปต่อยอดในการทำงาน เช่น เป็นนักบัญชีก็ต้องใช้คณิตศาสตร์ในการคิดครับ สี่ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เข้ามาศึกษา ห้า ใช้เพื่อการศึกษาวินิวินิจฉัยในการศึกษาคณิตศาสตร์เพื่อไปศึกษาต่อในระดับมัธยมครับ เช่น การศึกษาในระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม สี่ ครับ แล้วก็การเรียนพิเศษและเรียนเสริมแบบติวฟรีแบบออนไลน์ครับ
ประโยชน์ของกลุ่มโครงงานของเรานะคะ อย่างแรกเลยคือ สามารถเข้าใจเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ได้ง่ายขึ้น สามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามความต้องการของผู้เรียน และเมื่อมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ผ่านทางเพจ Facebook ติวคณิต by พี่บีม และมีแบบฝึกหัดข้อสอบให้ทำเพื่อประเมินตนเองก่อนเข้าสอบในห้องเรียนได้ด้วยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเรียนค่ะ แนวคิดริเริ่มนะคะ เนื่องจากในการเรียนในคาบเนี่ยนักเรียนอาจจะเรียนไม่เข้าใจทำให้ต้องออกมาทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เนื่องจากในการเรียนพิเศษที่อื่นเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ถ้าเรียนผ่านทางเว็บเว็บไซต์ของเราเนี่ยก็จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมดนี้ทำให้เราได้สร้างเว็บไซต์รวบรวมข้อมูลเนื้อหาในการเรียนขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ และนี่คือโครงงาน Learn Math Free นี่คือเว็บไซต์ของเรา ที่ได้สร้างมาเพื่อการเรียนออนไลน์ครับ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรก เราก็จะพบกับคำว่า Learn Math Free เป็นภาษาอังกฤษตัวใหญ่ๆนั่นเองครับเลื่อนลงมาเราก็จะพบกับคำว่า Welcome แล้วก็เป็นโปสเตอร์ของโครงงานนั่นเอง Morality by เอส เอ็ม ที เอ Education ต่อมาเมื่อเราต้องการที่จะเรียนรู้ให้เราคลิกตรงไปที่เนื้อหาแต่ละระดับชั้นครับ สมมุติเราต้องการเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองให้เราคลิกเข้าไปครับ เราต้องการที่จะเรียนเป็นแบบคลิปให้เราคลิกไปคลิกไปที่คลิปการสอน ครับ เราก็จะพบกับเนื้อหาที่เรา ทำการเตรียมไว้ เมื่อมีข้อสงสัยเราก็จะมีทีม คอยตอบครับ ให้เราคลิกไปทาง ช่องทางการติดต่อเมื่อมีข้อสงสัย ครับ เมื่อเรามีข้อสงสัยเราก็กดส่งข้อความไป ก็กดส่งไป อย่างนี้ครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเรียนออนไลน์ ย้อนหลังได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ครับผม ขอบคุณครับ